สูงร้อยหกสิบห้า น้ำหนักห้าสิบ อกสามสิบสี่ เอวยี่สิบหก
เดี๋ยวคุณไปหาผมที่ออฟฟิศนะ ไปคนเดียวล่ะ
พี่อาร์ต วันนี้จะพาหนูไปไหนเหรอคะ หนูพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะบอส หนูชื่อนุ้ยนะคะ เป็นเลขาคนใหม่ของคุณค่ะ
อืม เชิญนั่งครับ
บอสคะ ตอนนี้หนูอายุยี่สิบสาม สูงร้อยหกสิบห้า น้ำหนักห้าสิบ อกสามสิบสี่ เอวยี่สิบหก ส่วนสะโพก
พอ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  ไม่ต้องบอกผมขนาดนั้นก็ได้ ผมไม่ได้มาเลือกนางงามนะ อืม เดี๋ยวคุณไปเตรียมห้องประชุมให้ผมหน่อยนะ ตอนเย็นเนี่ยผมมีประชุม
ได้ค่ะ โปรเจกต์เนี้ยเราได้สักทีนะคะ
คุณทำได้ดีมากเลยนะนุ้ย ต่อไปเนี่ยคุณรักษามาตรฐานนี้ไว้ด้วยนะ
หนูทำดีขนาดนี้แล้ว บอสไม่ให้รางวัลหนูบ้างเหรอคะ พรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ย เราไปทานข้าวกันสองคน แล้วก
เอ่
็
อ รางวัลเนี่ยผมมีให้คุณแน่นอนอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเรากลับไปที่บริษัทก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน ทุกคน หยุดทำงานนะ แล้วก็ฟังทางนี้แป๊บหนึ่งผมมีข่าวดีจะมาบอก พอดีบริษัทของเราเนี่ยได้โปรเจกต์ใหญ่มาโปรเจกต์หนึ่ง ผมก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยหยุดงานกันสักสองสามวันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะไปกินอาหารทะเลกันผมเลี้ยงเอง แต่ผมไปไม่ได้นะ ทุกคนเนี่ยไปกินกันเองเลย แล้วก็เอาบิลมาเบิกที่ผม เดี๋ยวคุณไปหาผมที่ออฟฟิศนะ ไปคนเดียวล่ะ ผมบอกคุณแล้ว ผมมีรางวัลใหญ่ให้คุณ
ค่ะ พี่อาร์ต วันนี้จะพาหนูไปไหนเหรอคะ หนูพร้อมแล้ว
คุณมาแล้วเหรอ มานั่งกินด้วยกันก่อนสิ
พี่อาร์ต นี่เรากินแค่ของพวกนี้เหรอ คนอื่นเขาไปกินอาหารทะเลกันหมด
เรียกผมว่าบอสสิ เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะ
นี่พี่อาร์ต หนูขอพูดตรงๆนะ โปรเจกต์เนี้ย ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเบิร์ตเขาบอกว่าหนูหน้าเหมือนแฟนเก่าเขา งานเนี้ย เราก็คงไม่ได้มาหรอกนะ หนูช่วยพี่ขนาดนี้แล้ว พี่ตอบแทนหนูแบบนี้งั้นเหรอ อย่างนี้มันจะหยามกันเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอ แค่นี้ก็ทนไม่ได้ละ ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ ตอนภรรยาผมอายุเท่าคุณเนี่ย เขาเคยอดมื้อกินมื้อกับผม เคยไม่มีที่พักเป็นที่เป็นทางกับผม เขาคือคนที่ยอมลำบากยากเย็นกับผม คือคนที่ยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผม คุณคิดว่า สิ่งที่คุณทำเพื่อผมแค่วันสองวันเนี่ย มันจะมาแทนที่ภรรยาของผมได้งั้นเหรอ คุณไม่คิดว่า มันน่าขำไปหน่อยเหรอครับ
อ้าว นุ้ย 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 พี่อาร์ต มีเรื่องอะไรหรือเปล่า นุ้ยเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรนี่ ผมทำงานเสร็จแล้วนะ ไป เราไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน
งั้นเราชวนนุ้ยเข้าไปด้วยไหมคะ
อืม เขาคงไม่ไปหรอก
ทำไมเหรอคะ
พอดีบ้านเขาไฟไหม้นะ
แต่ว่า
เอาไว้กันก่อน โอเคครับครับเอานั้นไปจับขนมไปนะเดี๋ยวก็จับขนมไปเหมือนเดิม
ก็คือเป็นรูปหัวใจถึงมาพากมั้งไง
ทำไมเหรอคะ
พอดีบ้านเขาไฟไหม้นะ